สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ไตรมาสที่ สี่ แล้วค่ะ ไตรมาสสุดท้าย ตุลา พฤศจิกา ธันวา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวนะคะ ไตรมาสสุดท้ายของปีค่ะ เดือนตุลาคม สำหรับเพื่อนๆชาวราศีมังกร แม่ธาตุดินนี่ก็ได้เริ่มต้นฉลองความสำเร็จกับสิ่งเล็กๆนะคะ ลงตัวแล้วค่ะ ผ่านวันเวลา ผ่านวันเวลามานะคะ ก็ได้เริ่มต้นฉลองความยินดี อันนี้ก็ได้เริ่มต้นฉลองกับ ถ้ามีบ้านแล้วก็มีรถ ถ้ามีอะไรสักอย่างแล้วก็ได้พบกับสิ่งที่ถูกใจนะคะ ตนเองค่ะ ได้พบกับความยินดี ผ่านวันเวลามาประคับประคองไปได้พบกับอาหารการกินพร้อมอุดมสมบูรณ์ พบในสิ่งที่นำมาซึ่งความสุขนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่สถานการณ์ก็ทะยานมุ่งไปข้างหน้านะคะ ในวัยหนุ่มสาวที่ยังมีเรี่ยวแรง ทะยานมุ่งไปเป็นคนที่แคล่วคล่องตัวนะคะ อันนี้ตัวแทนของดาวพุธดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ อันนี้ก็ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงค่ะ อาทิตย์มรณะ มีมรดกตกทอดค่ะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลง ฉลองความยินดีกับการงานนะคะ การงานอาชีพ ความสำเร็จ สิ่งที่ได้มาค่ะ ชนะการแข่งขันนะคะ มีแรงกระตุ้น มีหนทางออกให้กับชีวิตค่ะ พร้อมกับมีผลตอบแทนด้านการเงินรายได้ โดยรักคือรักมีความรักก็ไม่แห้งแล้ง อันนี้ก็สิ่งที่ได้มาก็คือการงานอาชีพ มีโอกาสได้ทำสองงานค่ะ ทำงานที่รักที่ใฝ่ฝัน ลงตัวแล้วค่ะ ร่วมกันกับคนต่างถิ่น ทะยานมุ่งพุ่งไปค่ะ มีตำแหน่งหน้าที่ที่สดใสค่ะ ตื่นเช้ามาสดใสเบิกบานอ้าแขนต้อนรับดวงตะวันที่สดใสค่ะ เดินทางไกล ทำการค้า การงานอาชีพ หาลาภผลร่วมกันกับ ในหลักแหล่งที่อยู่อาศัย สวยงามค่ะ ชีวิตสบายมากขึ้นค่ะ ก็ได้ฉลองความสำเร็จที่ได้มาค่ะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ สำเร็จ ด้วยประสบการณ์ของตนเอง มีความมั่นคงของหลักแหล่ง ที่อยู่อาศัยค่ะ รีบเร่งขวนขวายลงมือทำนะ ต้อนรับสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตค่ะเดือน ตุลาคมนะเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนนะคะเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวต่อไปนะอันนี้ก็ได้เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวาร ในวัยหนุ่มสาวและคนอ่อนวัยกว่านะร่วมยินดีชีวิตเรื่อยๆแล้วค่ะ ตกหลุมรักในสิ่งที่ตนเองทำ นะงานธุรกิจเล็กๆนี้ถ้างานทางด้านที่มีประสบการณ์ล้มลุก คลุกคลานมานะโชคดีนี้ถ้าเกี่ยวข้องกับงานทางด้านสุขภาพดีนะคะ ก็มีความเชื่อมั่นว่า จะดูแลบริหารจัดการด้วย ความเชื่อมั่นค่ะคน ที่แวดล้อมกับบริวารอ่อนวัยกว่าหนุ่มสาวและผู้มีประสบการณ์ค่ะ ธุรกิจเล็กๆนี้ขยายออกไปมั่นคงค่ะไปต่อที่ เดือนธันวาคม นะอันนี้ตัวแทนของเพื่อนค่ะเพื่อนการงานการสังคม นะ มี การงาน มีการแข่งขันค่ะ งานเทคโนโลยีงานสื่อสารงานโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ นี่ก็ได้มีการเงินจากความ สมองอะความรู้ความสามารถนะดาวเสาร์ตัวแทนของชาว มังกรเองเลยสติปัญญาสมองดีงานนี้ งานที่ได้ผลตอบแทนแลกเปลี่ยนมา จากการลงทุนด้วยความรู้ความสามารถฝันเป็นจริงค่ะโครงการไอเดียในฝันนี้ทำให้สบายมากขึ้นแล้วค่ะ ยินดี กับ ไตรมาส ที่สี่สุดท้ายแล้วนะเพื่อนการงานการสังคมนี่ก็มีไอเดียคิดสร้างสรรค์เป็นจริงค่ะ ได้พบกับการค้ากับคนต่างถิ่น ได้ ทำสำเร็จกับสิ่งที่รอคอยบ้าน ช่องของตนเองสามารถหาการเงินรายได้มีความมั่นคง สร้างโลกใบใหม่แล้วค่ะ มีความมั่นคงของชีวิตค่ะปลายปีนี้ฉลองความสำเร็จนะคะหาเงินกินอุดมสมบูรณ์ค่ะ เป็นคน ถ้าคนโสดอยู่ก็ยังคง ชินกับชีวิตนะมุ่งมั่นไปที่การงานการค้าค่ะ อันนี้ บ้านเลือกคน นะรถก็ เลือกคนนะคะ ตนเองค่ะการเงินรายได้การสังคมนะบ้านนี้อยู่ร่วม กันกับญาติมิตรพี่น้อง ประสบความสำเร็จกับหลักแหล่งที่อยู่อาศัยค่ะ โชคดีค่ะ ส่งท้ายปีเก่าด้วยชีวิตสุขสบายมากขึ้นนะเรียนรู้ กับการที่ อดทนรอคอย อดทนถึงที่ได้ดี ฝันเป็นจริงนะไม่ว่าการงานการเงินและเรื่องราวส่วนตัวค่ะ